ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สหายอดทนไว้
วงล้อหมุน ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ทำน้องตกใจหมดเลย
นี่ไง ไอ้หินจะระเบิดแล้ว
พระเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect จากชิปกระจาย
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เรือหอยไข่
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ฮิ ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
Perfect จากชิปกระจายข้าด้วย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เรือหอยไข่
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
เจ้าร้ายกาจมาก ถ้วยสมบัติทอง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
คนน้อยมาแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
มาเล่นด้วยกันสิ กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ลาลาลา ข้ายิงปลาปักเป้า กินเลย อ้าว ตีหินข้าระเบิดแล้ว ข้าเจ้าผู้อันดับหนึ่ง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
สุดยอดไปเลย แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ ใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง โชคหล่นทับ
เงินทองไหลมา
ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม สุดยอดไปเลยไว้ชีวิตด้วยเธอ
ถ้วยสมบัติทอง จรวดไฟทะลุ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อยากลองโดนการลง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าเจ้าผู้อันดับหนึ่ง
ถ้วยสมบัติทอง เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย สุดยอดหวยชีวิตด้วยเถอะ
มาเล่นด้วยกันสิ
สุดยอดไปเลยเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
กิเลนน้อย กิเลนลองชอบ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
<laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เปลือกหอยไข่มุก
มังกรซ่อนกาย
การลงโทษของราชินีไหมล่ะ